รถสไลด์เสี่ยเอิร์ธมาทำไมอ่ะ โอ้ ถอยรถก็ได้ รถหกล้อนะเนี่ย มันยาวเท่า 10 ล้อเลยเหรอ มันยาวเท่า 10 ล้อเลย มาแล้วครับ รถสไลด์ ช่างมาด้วยครับ ไหนว่ามาสองคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ถอยมาว่ะ กลางๆ เลย กลางๆ อยู่ตรงกลางเลย จะมาฮอดครับ รถเกี่ยว นี่ครับ สุดจัด ก็ใครมีรถกงรถเกี่ยวนะครับ เรื่องรถเกี่ยวนะครับ ครบวงจรนะครับ เนี่ยเบอร์โทรตามนี้เลย นี่ครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับ ครบวงจรนะครับ รถแห่ใช่ไหมนี่ รถแห่ใช่ไหมช่าง ฮะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ รับตัวแรง ขอบคุณเสี่ยเอิร์ธครับ เสี่ยเอิร์ธบริการถึงที่นะครับ ไม่ว่าแต่รถเกี่ยวรถไถของคูโบต้าก็
ครับ คันไหนก็พังหมด
ครับ ก็พังครับ โอ้ พังหมดครับ พอ พอ ชนตู้เลย
วันนี้ตั้ง นี่พาบิ๊กสุรินทร์มา บิ๊กสุรินทร์มารับ
โอ้ สุดยอด ไม่ต้องเอาลงเหรอเอิร์ธ
ให้เล่นคอนเสิร์ตอยู่ในนี้นี่
เขาเล่นคอนเสิร์ตวงอะไร
บิ๊กสุรินทร์
บิ๊กสุรินทร์ บิ๊กสุรินทร์เขาร้องไงนะ เพลงอ่ะ
ข้างหลังภาพ
อ๋อ ข้างหลังภาพ ก็เดี๋ยวตัวนี่ครับ ต้องแปลงใหม่
ที่ผมทำให้ลูกค้าเมื่อตอนเดือนที่แล้ว หมดไป 37,000
37,000
ใช่ครับ 37,000 ตีไว้ 40,000
ตัวนี้ด้วย
ไม่เฉพาะเครื่อง เครื่องอย่างเดียว
แล้วก็ไปก็ต้องดัดแปลง ประมาณกี่วัน
3 วันครับ
3 วัน
วันนี้รื้อ
วันนี้
วันหนึ่งประกอบวันหนึ่ง
ประกอบวันหนึ่ง
ครับ
ซื้ออะไรวันหนึ่ง
ครับไม่คือพี่ไปร้อยเอ็ดวันหนึ่งเต็มๆนะ1 วัน แล้วก็ประกอบอีก1 วัน
ร้อยเอ็ด
ครับ
ตรงไหนเด็ดนะครับร้อยเอ็ดครับ
เจริญยนต์ร้อยเอ็ดครับ
อ๋อเจริญยนต์ร้อยเอ็ดไม่ใช่อาบอบนวดใช่ไหม ต้องพาเสี่ยเอิร์ธไปหรือเปล่า
ต้องไปแถวต้นยางคู่
<laughs> ไม่ใช่เราไปทำรถจะไปหาอะไรตรงนั้น ไปแล้ว
บางทีเทอร์โบใหญ่เกินไปก็ไม่ได้อีก
หรือเสร็จน่าจะช่วง เวลาไหน
3 ชั่วโมงพี่
3 ชั่วโมง
ครับ
ก็ประมาณ บ่าย
ใส่เกียร์ไว้ยัง
บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามก็เห็นแล้ว
ได้เลยเรารื้อเสร็จแล้ว
บ่ายสาม บ่ายสามก็เห็นแล้วรู้เรื่อง เดี๋ยวเรารอไปชมดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอ้ รถอะไรดิ รถไถนาตัวนี้ ใช่ไหม รถไถนาครับ โอ้ รื้อประกอบใช่ไหมช่างภูมิ
ครับผม
อันนี้ทำอะไรครับช่าง
นวดครับ
อ๋อ
แล้วก็นวด
อ๋อตู้นวดอ๋อใส่ตู้นวด ตู้นวดอันนี้แต่งไหมนี่แต่งไหมนี่
แต่งแล้วครับ
สินสอดเท่าไหร่ครับ
น่าจะเยอะอยู่ครับ
<laughs> นี่ก็ มาดูช่างกล้องครับ ไหนช่างกล้องอยู่ไหนเนี่ย ฮะช่างกล้องก็ไม่อยู่อีก ให้ทำงานช่างกล้องไม่อยู่ แบบเกินไปเนาะคนเราอ่ะ เออให้ทำรถแบบเจ้าของมานอนอะไรประมาณเนี้ย โอ้ตายแล้ว โอ้ไม่ไหวไม่ไหวช่างกล้อง ประกอบแล้วครับ ประกอบแล้ว สาเหตุนะครับ ก็สาเหตุที่เครื่องอุบิเหตุก็ไม่ได้ดูน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าเนาะ ไม่โทษใครหรอกเนาะช่างเนาะ มันเป็นไปแล้วเนาะ เราก็รอบต่อไปก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ ต้องระวัง นี่เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยเหลือ แล้วตัวนี้ต้องเชื่อมใหม่ไหม ท่อ ใส่ท่อเนี่ย นี่ก็รอนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ไงก็เดี๋ยวรอชมต่อไปแล้วกันครับ ตอนติดเครื่อง